แอน สาวคู่กรณี เบียร์เดอะวอยซ์เล่าความสัมพันธ์เราสามคนเหตุการณ์คืนนั้น หลังจากนักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์หรือเบียร์ภัสรนันท์ถูกพาดพิงหลังเพจดังแฉอ้างว่า นักร้องสาวอดีตเดอะวอยซ์แอบแซบกับหนุ่มในปาร์ตี้จนแฟนของฝ่ายชายมาเห็น ทำเอาเจ้าตัวต้องออกมาโต้เดือดพร้อมกับอัดคลิปตอนโทรหาแอน สาวคู่กรณี แต่ไม่ได้มีการรับสายอ้างว่าติดประชุมโดยเธอยืนยันว่าเรื่องจริงไม่ได้เป็นไปตามข่าว พร้อมตั้งข้อสงสัยกลับว่าทำไมต้องทำให้คนอื่นเข้าใจผิด ล่าสุดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาทางด้านแอน สาวคู่กรณีเบียร์เดอะวอยซ์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความไล่เรียงเรื่องนี้ต้นจนจบโดยระบุว่าจากข้อความที่เห็น ทางเราขออธิบายความจริงดังนี้ค่ะเรากับแฟนไม่ได้ห่างกันยังคงอาศัยอยู่ด้วยกันที่คอนโด ในวันงานปาร์ตี้เรารับรู้ว่าจะมีใครมาบ้างและยังเล่นกับสัตว์เลี้ยงของน้องอยู่เลย เรากับน้องรู้จักกันผ่านเพื่อนๆกลุ่มเดียวกันซึ่งในนั้นมีพี่ผู้จัดการน้องอยู่ด้วย ไม่ได้รู้จักผ่านสังคมคริสเตียนแน่นอนความสัมพันธ์ไม่ได้ชะงักแต่ในระหว่างทางก็มีปัญหาชีวิตคู่แบบคู่อื่นๆปกติทั่วไป โดยครั้งแรกที่น้องเดินทางมาที่คอนโดเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อจัดงานวันเกิดของน้องและเพื่อนๆในกลุ่มรวมถึงตัวเราเองที่เกิดใกล้ๆกัน เรื่องนี้ไม่ทราบและไม่มีสัตยานมาเลยค่ะว่าเขามีความรู้สึกดีๆต่อกัน เพราะเราไว้ใจและไม่ได้คิดอะไรเพราะในการเจอกันแต่ละครั้งจะเป็นการรวมตัวของเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ กลุ่มเดิมเสมอยกเว้นงานปาร์ตี้ครั้งล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้น อันนี้ไม่ทราบว่าทั้งคู่คุยกันอย่างไร แต่เรื่องราวระหว่างกับฝั่งผู้ชายไม่มีครั้งไหนเลิกกันสักครั้ง วันที่เกิดเหตุเราได้ขอตัวไปนอนก่อนเพราะอีกวันต้องทำงานเช้า แต่ก็นอนหลับไม่สนิทเพราะได้ยินเสียงเพื่อนๆที่มางานเริ่มทยอยกลับกัน แต่ยังได้ยินเสียงสัตว์เลี้ยงของน้องอยู่เวลาที่จำได้คือตีสี่ ห้าสิบแปดเลยตัดสินใจเดินออกจากห้องไปดูภาพที่เราเห็นคือน้องนั่งอยู่ที่เก้าอี้ฝั่งซ้ายริมระเบียงห้อง และฝ่ายชายยืนในลักษณะโน้มตัวลงเข้าหาน้องที่นั่งอยู่ ซึ่งเรามั่นใจว่าลักษณะที่เห็นไม่ใช่คนที่นั่งคุยกันปกติแน่นอน เราเลยเรียกฝ่ายชายเข้าไปคุยในห้องนอนและขอให้น้องกลับไปก่อนเพื่อที่เราจะได้เคลียร์กับคนของเราแค่สอง คนแต่น้องไม่ยอมกลับเราได้เข้ามาคุยกันสองคนในห้องนอนเขาบอกกับเราว่าเขาหมดรักเรานานแล้ว แต่ที่ยังไม่อยากบอกเลิกเพราะไม่อยากให้คริสต์มาสปีนี้เป็นปีที่โหดร้ายสำหรับเรา เราจึงบอกเขาว่าให้ไปนอนก่อนแล้วค่อยมาคุยกันพรุ่งนี้เพราะเขาดื่มค่อนข้างเยอะ เลยอยากคุยกันตอนมีสติมากกว่าและน้องที่ยังอยู่ได้เรียกเราออกมาพูดคุยเพื่อขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อสักครู่เราไม่ได้หัวร้อนและทำให้เป็นข่าวเราได้มีการแชทพูดคุยกับน้อง เราขอบคุณน้องและน้องได้มีการขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้ง โดยที่เราตั้งใจจะปรับปรุงความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นและขอร้องน้องให้เว้นระยะห่างออกไปเพื่อเราหน่อย และในการโทรคุยกันเราได้บอกกับน้องว่าสัญญาจะไม่บอกใคร แต่ถ้ามีใครถามเรื่องเลิกกันเราบอกว่าเราจะพูดความจริงซึ่งข่าวที่เกิดขึ้นเราไม่ทราบว่าหลุดจากใคร ซึ่งตอนแรกที่เห็นก็รู้สึกว่ารุนแรงเกินจริงไปบางส่วนเหมือนกัน ต่อมาน้องออกมาปฏิเสธเราโดนโจมตีกลับเราจึงต้องเอาแชทออกมาปกป้องตัวเอง เพราะมีคนบอกว่าเรากุเรื่องโกหกซึ่งในตอนนี้คือความจริงที่เราพิมพ์อยู่ภาพจากกล้องไม่ได้อยู่ที่เราเราไม่ได้มีสิทธิ์เข้าถึงภาพเหล่านั้นและค่อนข้างมั่นใจว่าถ้ามีการโพสต์คลิปจากกล้องก็คงไม่ผิดจากที่เราพิมพ์ไว้ข้างบน